A famous explorer once said
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับ ดิฉัน Coss Moss นะคะ
that the extraordinary is in what we do,
กับเกม Tomb Raider ค่ะคุณค่ะ
not who we are.
โอ๊ ยไม่ได้ทำคลิปมานานมา
I finally set out to make my mark,
ก ตอนนี้ดิฉันจะต้องเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูหายหมดนะคะคุณผู้ติดตามยิ่งน้อยๆอยู่
to find adventure. But instead,
<laughs> ยังไงก็
adventure found me.
ฝากดูกันถึงจบด้วยนะคะ อะไรอ่ะ เซาเอาเจเปญี่ปุ่นตอนใต้เหรอไอ้อะไรเนี่ย ว้ายเกิดอะไรขึ้นอาจจะอ่ะ
In our darkest moments,
ไอ้ไอ้ ตั้งสติกู มันไม่มีซับเหรอ
when life flashes before us,
มาค่ะวันนี้ วันนี้กูจะต้อง รับบทเป็นลาร่า
we find something.
ครอฟ อะไรอ่ะ มาถึงกูตายเลยเหรอ
Something that keeps us going.
มันไม่มีซับให้เหรอ
Something that pushes us.
เฮ้ย ไปค่ะ เราต้องลุกขึ้นสู้ เอ้ย เฮ้ย อุ้ย เสียว มันต้องทำอะไรอะต้องทำยังไง ทำไมมันไม่มีซับขึ้นให้ ขึ้นฝั่งแล้ว ใครอะ เมื่อกี้ใครอะเห็นไหม
Put some pressure on it.
We got come on, come on.
We've got wounded people.
โอ้ยมีผู้รอดชีวิตอยู่ด้วย
Where the hell
out here?
No sign of Brock and Lara.
ไม่ได้ยินเลยเหรอ อะไรอะอ้าว ดอกใครทำกู ใครอะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย จะพามากูจะพากูมาบูชายันเหรอคะ เอ้ย หน้ากูเหมือนศพเลยยะ ใครอะใครทำกับเรา แบบนี้ ฮะ ฮะ เอ้ย เราต้องหนีออกจากที่นี่ก่อนอันดับแรก เอ้ย มึงมัดแน่นไปไหมนะฮะ อะไรอะ
Help! Jonah! Reyes! Help!
นี่เร็ว ดีดีดีที่สุด
Got to get down.
เอ้ย ไอ้ ติดไฟ
I can't die like this.
อ๋อโอเค ได้แล้วก็ได้แล้ว เอ้ย เร็วเร็วเร็วเข้า
Oh, this is gonna hurt.
ชึบ ฮึบ สักทีเถอะเอ้า อ้า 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 อีเอ้ย ต้องทำยังไงกดตัวไหน เทค พับพับพับกดตัวไหนล่ะกดตัวไหน กดตัวไหนไม่มีใครบอกกูเลย มันไม่บอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว กดตัวไหนล่ะ กดตัวไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Two thousand years later.
อ๋อตัวอีอีโง่อีโง่เอ้ย เฮ้ย เคลื่อนไหวได้ยัง โอเค เคลื่อนไหวได้แล้วไปต่อ ตรงนี้จากตรงนี้ก็เออ โง่ตั้งนานเดี๋ยว
Oh God. No,
โอ้ก็
no, no.
ใครอ่ะ มันไม่มีซับหรอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แป๊บอีกแล้วขอดูซับก่อนนะคะ ซับไตเติลมันเขียนว่าอะไรนะ อ๋อมันก็เปิดหมดแล้วนี่ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ gameplay อ๋อนี่ไงโอ้ยโง่ตั้งนาน Mouse on keyboard yes โอเคปะ โอ้ god
What is this place?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
What happened to you?
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ไป
A torch.
อะไรอะเมื่อกี้อะไรอะกด E โอเค เราได้ครบไฟมาแล้ว
That was loud.
เอ้ย เออ โอเค โอเค เริ่มกันจะแล้วไปค่ะ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย Oh no
No, he must have heard me. Oh, damn it.
อ๋อ มันทุกอย่างกดค้างไว้เนาะ โอเค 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 เฮ้ย ยังไงต่อ เราทำเสียงอึกทึกคึกโครมขนาดไหนเนี่ยเอาจริงๆนะ มันไม่มีคนว้าว มาตามล่าเราเหรอ ฮะ ไป ว้าว ไอ้ใครอ่ะอ้าว เล็กปล่อยฉันนะ ตีแน่ เอ้ย come back กลับมา
Oh, that was close.
I just
Oh, shit, that was close.
take you ช่วยบ้าอะไรล่ะ ไปเร็ว
Just keep moving.
Just keep moving. ไป อุ้ย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เหมาะเราไม่รู้เนื้อดิฉันไม่รู้เนื้อเรื่องเลยนะคะคุณขา ไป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  แต่ถือว่ามันเป็นการกลับมาทำคลิปที่ดี น่าจะเป็นเรื่องดี เอ้ย ไม่ใช่ หมายถึงว่าน่าจะเป็น เอ่อ เกมที่ให้ดิฉันกลับมาทำคลิปได้เออ
Oh, nothing.
อีกแล้วเหรอ ไม่เอาหน้า
Tied. Need to find a way out.
โอเค ต้องแก้ไข puzzle ตรงนี้
More fire. Thank God. What kind of contraption is this?
ไหนดูสิ มาตรงเนี้ยยังไงหรอ ว้าว แล้ว แต่ตรงนั้นมันก็จะเจอน้ำอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เออ F อ่ะ J เอ แอบงงแฮะ เหมือนว่ามันจะต้องมีของใส่เนาะ เดี๋ยวเราหา อ่าฮะ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ อุ้ย โอเค ตาย ฉลาดขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะคะ เอาล่ะมา เราต้องแบบ เดี๋ยวนะ เราดูกะระยะน้ำก่อน ชึบ ตอนนี้แหละ นี่แน่
I've got to get out of here.
ไปเร็ว แสงอยู่ตรงนั้น ไปเร็ว แผลไม่ติดเชื้อแล้วว่าถามจริง ทางออก ทางออก อ้าว โอ้ no อ้าว โอ้ย ไปเร็ว นั่นไง เฮ้ยจะ เออ เออ วิ่ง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  เออ เออ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน เอ๊ะอ้ายกูกดผิดกูกดผิด กูกดผิด เอ้ย ปล่อยกูนะ ปล่อยจะตีนะ เออ เขารู้ว่าเขาต้องการช่วยเราจริงๆวะ เราก็ไม่รู้ไง อ้าว อ้าว ไปเร็ว ไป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  เอ้ยหลบทัน โอเค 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 อีกแล้ว โอเค ยังโอเคอยู่ ไม่ต้องมีอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้ย คุณพระ ลุกขึ้นค่ะ ที่ที่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเรื่องเมื่อกี้เหมือนแบบมันคือ ที่อ่านคือ South Japan South of Japan ญี่ปุ่นทางตอนใต้ ที่ไหนอ่ะ เฮ้ย Tomb Raider อ๋อ เฮ้ย ไงล่ะ มันไม่มีบอกเลยเนาะ โอเคค่ะคุณ เดี๋ยวเรา อี พี หนึ่งเราพอกันแค่นี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงซะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจในการสำหรับที่ให้ดิฉันหนีรอดออกไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ค้นหาความลับ เจอกันใหม่ โอเคค่ะคุณ สำหรับ อี พี นี้พอก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะคุณ บ๊ายบาย